เปลี่ยนทำไมอ่ะ
ถ่านหมด สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามช่องสิริกร On Air ครับ วันนี้ผมดีเจสิริกรและ
ดีเจบัวซ่า
เย่มาทำไมก่อน วันนี้เราอยู่ในรายการสิริกรสอนให้ อี พี ที่สิบสี่ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกด Like กดติดตามช่อง
SiRiKORN On Air ด้วยครับ
เอ้ไปรับชมกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับสิริกรสอนให้ อี พี ที่สิบสี่นะครับเราจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์นะครับนี่ครับ Toyota Chr ตัวนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนจะทำได้ยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยครับไปและนี่ก็คืออกุญแจรถนะครับ Toyota Chr นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนถ่านกันนะครับเนื่องจากว่าทางหน้าจอของตัวรถเนี่ยได้มีการเตือนว่าแบตเตอรี่เริ่มหมด อายุการใช้งานนะครับเราก็จะมาทำการเปลี่ยนเองนะครับ วิธีการทำง่ายๆทำได้ยังไงนะไปดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราก็ ทำการดึงกุญแจออกมาก่อนนะครับก็คือเราก็เอา เล็บก็ได้ครับเนี่ยมา ตรงล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงดึงมาทางนี้ นะครับดึงนิดนึงปึ๊บแล้วก็ตัวกุญแจมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับนี่คือตัวกุญแจ นะครับแล้วก็สังเกตด้านในครับ พอเราดึงกุญแจมาเนี่ยสังเกตด้านในครับมันจะมีร่องเห็นไหมครับร่องตรงนี้นะ เล็กๆอยู่ข้างในครับจุดจ้งตรงกลางพอดีครับเห็นร่องไหมครับนี่นะร่องนะ เราจะทำการเอากุญแจนะครับ เสียบเข้าไป ตรงร่องนะครับ ร่องนี้นะนี่ ตรงร่องที่เราเห็นนี่นะครับเห็นไหมครับร่องตรงกลางเลยนี่นะ เอากุญแจเสียบลงไปในร่องนะครับ เราก็จะทำการบิดเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นแนวนอนนะครับคือเราเสียบไปในร่องเสร็จแล้วเนี่ยปึ๊บนี่นะครับเพื่อความถนัด เราก็ทำการโอเคบิด แทงเข้าไปแล้วบิดนะครับปึ๊บอ่าแค่นี้ครับ ปึ๊บ แค่นี้ตัวกุญแจก็จะแยกออกจากกันแล้ว นะครับตัวรีโมทนะครับก็แยกออกจากกันแล้วแล้วก็ เอาตัวกุญแจนะครับช่วยเปิดให้นิดนึง นิดนึงนะครับ แซะตรงข้างๆนะครับตรงนี้นะบริเวณข้างๆนิดนึง ปึ๊บ ก็จะ ออกมาแล้วนะครับนี่ก็คือตัว รีโมทรถนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะไว้ ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เพื่อความ สะดวกนะครับสังเกตว่า มันจะมีบล็อกของมันเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับมันจะมีหักมุมเข้ามาหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วก็วาง กลับลงไปก็ได้ครับตามบล็อกเลย อันนี้นะครับ อันนี้ส่วนตัวฐานมันจะมี อ่า เงี่ยงล็อกอยู่ นิดนึงครับ ตรงนี้นะบริเวณนี้นะ เราก็แค่ กด กดฝั่งนี้ครับ แล้วก็งัดถ่านออกนิดนึงนี่แค่นี้เองครับกดกดฝั่งนี้นะครับกดแล้วก็เอาใช้งัดขึ้นนิดนึง ใช้เล็บก็ได้งัดขึ้นนิดนึงแค่นี้ถ่านก็จะออกมาแล้วครับ ส่วนเบอร์ถ่านที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นตัว อันนี้จะเป็นของ Panasonic นะครับ อ่า ตัวรุ่น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับสามโวลต์ ตัวนี้นะครับหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะครับราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าบาท ประมาณนี้นะครับ สี่สิบห้า สี่สิบหก บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือเราไปทำการซื้อมาแล้วนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวฐาน รุ่นนี้เลยครับตรงรุ่นเลย ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง หาซื้อได้ครับทั่วไปแล้วก็แกะเลย อ่าออกแล้ว ปั๊บนี่ครับจะเป็นตัวฐานนะครับ เวลาใส่ก็ง่ายๆครับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ก็ กด อ่าใส่เข้าไปทาง ด้านนี้นะครับใส่เข้าไป เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดลงไปนิดเดียวครับให้มันล็อกแป๊บ เรียบร้อยครับแค่นี้ก็ กลับมา ปกติแล้ว นะครับแล้วเราก็ทำการประกอบเข้าไป เหมือนเดิมวิธีการประกอบเข้าไปนะครับแนะนำให้อ่า ใส่ลงไปตรงๆนะครับ วางขนาดอย่างนี้ลงไปนะครับอย่าเอียงข้างใดข้างหนึ่งแบบนี้หรือว่าให้มันเข้าล็อกนะครับเพราะว่ามันจะมีเงี่ยง นะครับมีจะมีสลัก อยู่ ตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมนะตรงนี้นะครับมันจะมีสลักของมันอยู่นะครับเราแค่ ครอบ ลงไปตรงๆตามล็อกมันเนี่ยครับ เนี่ยแบบนี้นะ ตรงๆตามล็อกเลยแล้วเราก็แค่กดมันลงไปเบาๆไม่ต้องแรงนะครับกดลงไปเบาๆ กดลงไปเบาๆครับค่อยๆกดลงไป นี่ครับ แค่นี้ครับ ก็ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยส่วนกุญแจเราก็ใส่กลับคืนเข้าไป เหมือนเดิม ปึ๊บกด เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับง่ายๆสุภาพสตรีก็ทำได้เด็กน้อยหนูน้อยก็ทำได้นะครับโอเคลองไปทำกันดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับการเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์ด้วยตัวเองนะครับ Toyota Chr นะครับง่ายไหมครับก็ลองไปรับไอ้ก็ลองไปทำกันเองได้นะครับตามขั้นตอนที่ผมสอนไปเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Subscribe
ช่องSiRiKORN On Air ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย